แสดงรหัส แสดงรหัสของลูกเสือนะคะ ใช่ค่ะ
เอามา มา หันมาสิ เอาทำไมไม่หันมาล่ะ เร็ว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  เร็ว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  นะคะ อย่ามาพูดเลยเวลาจะถ่ายเธอก็วิ่งหลบ พวกเธอจะไปไหนกันคะ
ไปลูกเสือ
ที่ไหนคะ
ที่โคกเมยประชาพัฒนา
เหรอคะ
ไปเล่นตามอยู่ไม่ทันแล้ว เร็ว
ไปชั้นไหนบ้าง ไปชั้นไหนบ้าง
ชั้นป หนึ่งสา
โอเค
มเหมือนไปพูดว่าปหนึ่งถึงปหก
ปหนึ่งถึงปสาม <laughs> เอาหมวก เอาหมวกขึ้นหน่อยลูก เอาหมวกขึ้นหน่อย
แต่ว่าไม่เห็นปหกเลย ออกดิวะ หนึ่งสองสามรวมหนึ่งสองสามรวม
บังกล้อง
นี่ยิ้มยิ้มเอาพีพีทยิ้มเออยิ้ม
ไอพียิ้มไหม
ไปแล้วไปแล้ว เอามีซ้ำนี่ติมีแต่คนนี่นี่ขึ้นมาหน่อยแถวบ้านนี่โอ้ก็ปหนึ่งถึงปสามเนาะปหนึ่งถึงปสาม ไปแล้ว <laughs> ปหนึ่งถึงปสามค่ะก็สิมีซ้ำนี่ บริเวณโรงเรียน บรรยากาศดีดี บรรยากาศที่โรงเรียน โอ้ ดอกจาน บรรยากาศที่โรงเรียนดอนหวายนะคะ ร่มรื่นมาก ร่มรื่นน่าอยู่ เขียว รอบๆก็เขียวขจี สำบายเนาะ <laughs> สมัยแต่กี้ มีซ้ำนั่น <laughs> มีซ้ำนั่น อันคู่ก่อน บริเวณโรงเรียน ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นมาก เนี่ย อืม